เอาวันนี้พาคุณผู้ชมมาพิสูจน์เลยดีกว่าว่าแกงไตปลาบ้านเราเนี่ยมันร่อยแรง
ฮะ
เออ
หูจะแตกอยู่ตรงนี้
เขาอาจจะไม่คุ้นชินกับกลิ่นก็เลยอาจที่จะมีการจัดอันดับตรงนี้
ครับ
จ้า
แต่นุ้ยว่าจะบอกนะเป็นเรื่องที่ดีนะ
อ่า นะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างเจ้าของร้านนี้เนี่ยนะบอกเลยว่าหลังจากที่ Taste Atlas เนี่ยนะออกไปว่ามีการจัดอันดับว่าแกงไตปลาเนี่ยเป็นอาหารยอดแย่อันดับหนึ่งใช่ป่ะ
ครับ
ค่ะ
มีคนมาชิม
อ๋
เออ
อ้าวทุกคนก็ต้องพิสูจน์ว่าแย่จริงหรือเปล่า
อ เออเออเออ
พอมากินปุ๊บบ้า
อร่อย
อร่อย
เออ
อยู่เราตรงนี้ร่อยแรงคุณปิ่นสวัสดีค่ะ
ร้อยร้อยร้อย อ่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
คุณปิ่นจริงไหมตั้งแต่ที่แบบมีข่าวออกแกงไตปลาเราขึ้นอันดับหนึ่งเลยยอดขายอันดับหนึ่ง
ะ
จริง
ทุกคนมาแล้วเขาต่างแบบอยากมาหาคำตอบอะไร
เขามายังไงฮะเออ
เขาอยากรู้ว่ามันแบบมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแบบขนาดนั้นจริงๆเลยเหรอ
เออแล้วส่วนตัวคุณปิ่นล่ะพอเห็นข่าวส่วนตัวเราคิดยังไงฮะ
ไม่ร่อยไม่ร่อยเข้าแต่ร่อยชั่นแน่
เออ
ร้อยเราร้อยเรานะ
ร้อยเรา
ร้อยเราอ่ะ
เออเออเออ
คนใต้เราร้อยอ่ะเออ
ร้อยอ่ะแล้วอันเนี้ยของคุณปิ่นมีสูตรพิเศษด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
รวมถึงลูกค้าที่บอกว่ามาขอพิสูจน์แกงไตปลาอร่อยหรือเปล่ามากินของคุณปิ่นก็บอกว่าร้อยแรง
อ่
มัน
ร้อ
า
พิเศษยังไง
ยแรงออกงี้เลย
เออมันต่างจากคนอื่นยังไงฮะ
ยังไง
ก็จะเป็นตัว
เฮ้ยดูจากสีค่ะ
น้ำไตปลาค่ะ
ค่ะ
เอาตักตักตักฮะ
ตักเลย
อ่า
ต้องใส่นี้ปะคะที่รัก
ใช่ค่ะใส่ค่ะ
ต่อแถวต่อแถว
คือแกงไตปลาเห็นบอกว่าใช้ปลา
ไตปลาทูค่ะกับไตสองไตปลารวมกันใช่ค่ะ
ส องไตปลา ทำไมเราถึงใช้สองไตปลาล่ะจ๊ะตัวเอง
เพราะว่าแต่ละไตปลาเนี่ยเขามีรสชาติแตกต่างกันนะคะมันคือเหมือนกับการ blend นะคะ
อ๋อ
ให้มันได้รสชาติที่แบบดีที่สุดของเขา
เหมือนเวลาที่เราแบบว่าถ้าใช้น้ำตาลปี๊บกับ
ใช่
อ่า
ใช้น้ำตาลทรายแดงอย่างเงี้ยน้ำตาลปี๊บก็จะมีความหวานละมุนน้ำตาลทรายแดงอาจจะ
ค่ะ
อ่า
มีความหวานแหลมพอผสมกันมันก็จะลงตัวอะไรประมาณนั้น
อืม
ใช่ค่ะ
หูแต่คือจะบอกเลยว่าความเข้มข้นน่ะเข้มข้นมากให้สาวใต้ชิมก่อน
มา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 พี่เอง มันต้องมีไข่เจียวด้วยนะใดๆ
นี่
นี่
ออฟช่วยพี่หน่อย
ใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นเคล็ดลับในการกินแกงไตปลาไม่ให้เผ็ดเหรอ
ใช่ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คะ
ไม่แล้วก็หลักๆกินกับข้าวสวยจะได้ไม่รู้สึกว่าแบบเข้มข้นไป
ใช่ค่ะ
อ๋
อ่ะเราก็ไม่รู้
ขอบคุณครับ
อ
ว่าชาวต่างชาติเขาไปกินเป็นซุปแบบ
<laughs>
เปล่าๆหรือเปล่าเนาะ
ใช่เหมือนตอนนั้นที่เราแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้เข้าใจวิธีการกินอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่
นี่หูแล้วน้ำอ่ะเข้มข้นมากเลยโอ
อืม
เนาะ
เข้มข้นมากอ่ะ
มันต้องคอมโบข้าวสวยไข่เจียวและไตปลานะจ๊ะ
ข้าวสวยแต่โอ้ยโหดู คุณผู้ชม
ร้อนๆ หอมแล้วอ่ะ
โห
แค่ดมก็หอมแล้วอ่ะ
โอ้โห
อืม
อย่าลืมไข่เจียว
ร้อย
อย่าลืมไข่เจียวอย่าลืมไข่เจียว
นะคะ
อืม
ร้อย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 ได้
ร่อยไหม ร่อยร่อย
อืม
แรงอก
ว้า
จริงๆก็มีผักหน่อด้วยนะ
อืม
ใช่ค่ะนี่ค่ะผักหนอกอยู่นี่
ผักหน่อคือ
อืม
ผักอะไรนะคะ
ผักเหนาะ
ไหนฮะ
นี่ค่ะ
ไม่ผ่านนะ
ผักหน่อคือ
ผักเหนาะคือถ้าคนกรุงเทพก็คือผักแกล้มอะค่ะ
ผักแกอ๋อเรียกรวมเลยตรงนี้คือผักหน่อ
ผัก
ภาษาใต้เรียกผัก
ใช่
อ๋อผัก
หน่อ
อืมอร่อยครับ
หน่อ ไหนดูซิ
เป็นไงจ๊ะคนพ่อคนเหนือ
ไม่ค่อยได้กินแต่ว่าอันนี้อร่อยฮะ
เฮ้ย อันนี้อร่อยหอม
เนาะ
แล้วไม่ได้เผ็ดแบบ
เผ็ดจี๊ด
อย่างเงี้ย
ไม่ได้เผ็ดใช่
กลมกล่อมคือหรือท่านกินกับขนมจีนก็ข้าวนะคะอร่อยมาก
ใช่ คือเผ็ดของที่เนี่ยจะเป็นความร้อนแรงที่ค่อยๆตามมา
อืม ยังกินได้คนไม่กินเผ็ดอย่างเราก็กินได้
จริงมีเมนูอื่นด้วยที่ร้านใช่ไหมคุณปิ่น
อืม งับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นแกงเหลืองที่ขายดีค่ะ
อืม
นี่
ใบเหลียงผัดไข่หมูโ
คุณออฟเขาจอง
อันนี้
ค
พุงปลาแล้ว
ใบเหลียงนี่ที่นี่ชอบ
ค่ะ
ตรงเขาเรียกอะไรนะตัวมันหมูอะแคบอะไรนะคะ
กากหมูเจียว
กากหมู กากหมูเจียวนี่คุณผู้ชม
ต้องใส่กากหมูเจียวเข้าไปด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่ะเธอ
อื้อหือขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วมีอะไรอีกคะตัวนั้น
แล้วก็เป็นเนื้อเค็มทอดค่ะทานใช่แล้วก็หมูโคค่ะแล้วก็อันที่เด็ดของเราก็จะเป็นห่อหมกอะค่ะที่
เนื้อเค็ม ห่อหมก
นี่
ใช่
ยังไงเด็ดยังไง
เลย
คือเราจะทำไม่เหมือนที่อื่นเลยตั้งแต่นวดเนื้อปลากับเครื่องแกงแล้วก็การกวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ คือร้านของคุณปิ่นนี่คือทำมาแบบรุ่นต่อรุ่นหรือเปล่าหรือว่าคุณปิ่นเป็นคนเริ่ม
รุ่นต่อรุ่นค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
นี่
จากสูตรของคุณของใครมา
อยากให้เห็น
ว้าว
เอ่ยคะ
ก็จากคุณยายไม่คุณ
ห่อหมก
คุณยาย
แม่คุณแม่ก็มาให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจากคุณยายเลยนะสูตรคุณยาย่เลยแล้วเราก็เป็นผู้สืบทอดทำไมเธอไม่ตักล่ะพี่เขายืนรออยู่
ใช
อ๋อ
นี่เสิร์ฟแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ
นี่หู
<laughs> นี่
ห่อหมกร้านอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ซอยรามคำแหง21ค่ะชื่อร้านจันหอมค่ะ
รามคำแหง 21จันหอมอยู่ไม่ไกลเป็นร้านแบบร้านอาหารใต้ที่อาหารใต้จริง
ค่ะ
ใช
ๆเนอะ
เออ
่
แล้วก็อยู่ในกรุงเทพของเราเนี่ยแหละ
ถูก
ใช่ค่ะ
ไปไม่ไกลนะคะ
ต้อง